เรามีเอกสารทางการฉบับหนึ่งอยู่ตรงหน้าครับ ดูเผินๆก็คือข่าวสปป.ลาวบริจาคเงินช่วยน้ำท่วมในภาคใต้ของไทย แต่ถ้าผมบอกว่าเงิน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐในข่าวนี้ จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ส่วนที่สำคัญที่สุดละครับ
อืม
เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดในเอกสารฉบับนี้ มันบอกใบ้ถึงโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดในอีกแค่ 10 วันให้หลัง และที่สำคัญมันอาจจะเป็นเหมือนบทสรุปความสัมพันธ์ตลอด 75 ปีของสองประเทศนี้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเรื่องราวเบื้องหลังเงินบริจาคก้อนนี้ มันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะนี่คือตัวอย่างสุดคลาสสิกของการทูตสมัยใหม่เลย คือข่าวที่เราเห็นหน้าฉากมันเป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทั้งเรื่องจังหวะเวลา ทั้งเรื่องสัญลักษณ์ที่ใช้ มันบอกอะไรเราได้เยอะกว่าตัวเลขในเช็คหลายเท่าตัวเลยค่ะ แล้วการที่เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กัน มันก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ของความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านสองประเทศนี้เลย
งั้นเรามาเริ่มที่จิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ 15 ธันวาคม 2025 ที่กระทรวงการต่างประเทศในนครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาวมอบเงินช่วยเหลือจำนวน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับประเทศไทยเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากเหตุอุทกภัยรุนแรงใน 9 จังหวัดภาคใต้ของไทยเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ ซึ่งต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่การให้แบบไม่มีที่มาที่ไปนะคะ ปลายเดือนพฤศจิกายนตอนนั้นภาคใต้ของไทยเจอน้ำท่วมหนักจริงๆ
หนักมาก
สร้างความเสียหายเยอะมากทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน การยื่นมือเข้ามาช่วยของสปป.ลาวในฐานะเพื่อนบ้านก็ถือเป็นเรื่องที่สะท้อนความห่วงใยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ใช่เลยครับ และในเอกสารก็ระบุตัวละครสำคัญไว้ชัดเจน ฝ่ายผู้มอบคือท่านรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของลาว นางฟองสมุทรอัลลวัน
ค่ะ
ส่วนฝ่ายผู้รับมอบคือนางจิรัสยาพีรานนท์ตำแหน่งคืออุปทูตชั่วคราวของไทยประจำสปป.ลาว ซึ่งตำแหน่งนี้อาจจะไม่คุ้นหูบางท่านนะครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นตำแหน่งรักษาการแทนเอกอัครราชทูต ถือเป็นนักการทูตตำแหน่งสูงสุดของไทยในลาวณเวลานั้นเลย
การส่งมอบกันในระดับนี้ก็ถือว่าให้เกียรติกันมากแล้วนะคะ แต่ว่ามีรายละเอียดเล็กๆ ในเอกสารที่ดิฉันว่าน่าสนใจกว่านั้นอีก
ครับ
คือเขาไม่ได้บอกแค่ว่า มอบเงินช่วยน้ำท่วม แต่ระบุชัดลงไปเลยว่า เงินจำนวนนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยเฉพาะ คำพูดไม่กี่คำนี้มันเปลี่ยนความรู้สึกไปเลยนะ
เปลี่ยนไป ยังไงครับ
คือมันทำให้การช่วยเหลือครั้งนี้ดูมีความเป็นมนุษย์มากๆค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐต่อรัฐโอนเงินให้กัน แต่มันคือการส่งสารถึงคนธรรมดาธรรมดาว่าเรารับรู้ถึงความเดือดร้อนของครอบครัวพวกคุณนะ และเงินก้อนนี้มีไว้สำหรับพวกคุณโดยตรง
อ๋อ
มันเป็นการช่วยเหลือที่เน้นผลลัพธ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่เชิงสัญลักษณ์ มันทำให้เห็นภาพว่าเงินก้อนนี้จะถูกส่งไปถึงมือชาวบ้านที่กำลังลำบากจริง ๆ
โหจริงด้วย แค่การเลือกใช้คำก็สร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้เลย แล้วเรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ในเอกสารยังบอกด้วยว่า นอกจากการมอบเงินแล้ว ยังมีการส่งสารแสดงความเสียใจจากผู้นำลาว ถึงผู้นำไทยถึง 3 ระดับด้วยกัน
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ในโลกการทูตเนี่ย การสื่อสารพร้อมกันหลายระดับแบบนี้ถือเป็นสัญญาณที่แรงและชัดเจนมาก
3 ระดับนี่มันหมายถึงใครถึงใครบ้างครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ โดยทั่วไปแล้วจะหมายถึงการสื่อสารในช่องทางหลักทั้งหมดเลย ไล่จากประมุขของรัฐถึงประมุขของรัฐ ในที่นี้ก็คือสารจากท่านประธานประเทศสปปลาวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ระดับที่ 2 คือนายกรัฐมนตรีถึงนายกรัฐมนตรี และระดับสุดท้ายคือรัฐมนตรีต่างประเทศถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของอีกฝ่าย
อืม
การทำครบทั้ง 3 ช่องทางพร้อม ๆ กันแบบนี้ มันเหมือนการส่งสัญญาณว่า เรื่องนี้เป็นวาระสำคัญระดับสูงสุดของเรา เราเสียใจกับสิ่งที่คุณเจอ และเราอยู่ข้างคุณจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องทางธุรการที่หน่วยงานส่งเอกสารถึงกันแล้วก็จบไป
เข้าใจเลยครับ มันคือการแสดงออกที่ทรงพลังมาก แต่เดี๋ยวนะครับ พอมันนั่งคิดดู การพูดคุยในวันนั้น มันดูเหมือนจะจบสวยๆ แค่เรื่องเงินบริจาคและความเห็นอกเห็นใจแล้ว แต่ทำไมบทสนทนามันยังไม่จบ ในเอกสารบอกว่ามีการคุยกันเรื่องอื่นต่อด้วย เหมือนมีวาระซ่อนอยู่อีกเหรอครับ
ตาไวมากค่ะ นั่นแหละค่ะ คือจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่ทำให้เรื่องราวมันน่าตื่นเต้นขึ้น
ครับ
เพราะบทสนทนาวันนั้นไม่ได้หยุดแค่เรื่องอดีตอย่างเรื่องน้ำท่วม แต่ก้าวไปพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วย นั่นก็คือ โครงการใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น พิธีเปิดใช้งานสะพานมิตรภาพลาวไทยแห่งที่ 5 ที่เชื่อมระหว่างแขวงบ่อคำไซของลาว กับจังหวัดบึงกาฬของไทยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ วันที่ 15 ธันวาคมคือวันที่มอบเงิน แล้วพิธีเปิดสะพานนี่วันไหนนะครับ
วันที่ 25 ธันวาคม 2025 ค่ะ
ห่างกันแค่ 10 วัน
ใช่ค่ะ 10 วันเท่านั้น
โห 10 วัน นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญละมั้งครับ จังหวะเวลามันเป๊ะเกินไป นี่คือการวางแผนมาอย่างดีใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรบังเอิญในการทูตหรอกค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมจะเห็นเลยว่า นี่คือการร้อยเรียงเรื่องราวที่ชาญฉลาดมาก การกระทำสองอย่างนี้มันส่งเสริมกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
ลองคิดตามนะคะ การมอบเงินช่วยเหลือมันคือการแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจในยามปัจจุบัน เป็นการบอกว่าเมื่อเพื่อนเดือดร้อนเราพร้อมจะช่วย
ครับ
แต่การเปิดสะพานมันคือการลงทุนเพื่ออนาคตร่วมกัน เป็นการบอกว่าเราไม่เพียงแต่จะผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยกัน แต่เราจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าไปด้วยกัน ในเอกสารถึงกับใช้คำว่า สะพานแห่งนี้เป็นโครงการความร่วมมือเชิงสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเลยว่า เงินช่วยเหลือคือการแสดงออกทางความรู้สึกที่อบอุ่น ส่วนสะพานคือหลักฐานทางกายภาพที่จับต้องได้ของความร่วมมือ
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วประโยชน์ของสะพานแห่งที่ 5 นี่มันจะช่วยอะไรได้บ้างครับ
ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนค่ะ ว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกทั้งการเดินทาง การขนส่ง การค้า แล้วก็การท่องเที่ยว แต่เราลองนึกภาพตามให้ลึกกว่านั้นนะคะ สะพานมันไม่ใช่แค่แท่งคอนกรีตข้ามแม่น้ำแต่มันคือเส้นเลือดใหม่ทางเศรษฐกิจและสังคม
ครับ
ลองนึกภาพเกษตรกรที่แขวงบ่อคำไซ สามารถส่งผลผลิตของตัวเอง ข้ามไปขายที่ตลาดในจังหวัดบึงกาฬได้เร็วขึ้นเท่าตัว ต้นทุนโลจิสติกส์ลดลงมหาศาล
โอ้โห
หรือนักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางจากอีสานของไทย ข้ามไปเที่ยวลาวตอนกลางก็ทำได้ง่ายขึ้นมาก มันคือการเชื่อมชีวิตของผู้คนจริง ๆทำให้การไปมาหาสู่ การทำธุรกิจมันง่ายขึ้นแบบพลิกฝ่ามือเลย
มันคือการพัฒนาที่ส่งผลถึงปากท้องของคนในพื้นที่โดยตรงเลยนะครับ ไม่ใช่แค่โครงการใหญ่ ๆ ที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้สึกอะไรด้วย
ถูกต้องค่ะ นี่คือการพัฒนาที่จับต้องได้ในระดับชีวิตประจำวันเลย
โห พอฟังแบบนี้แล้วกลับไปนึกถึงพาดหัวข่าวตอนแรกที่เห็นแค่ลาวบริจาคเงินนี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ มันเหมือนเราดูหนังแค่ 5 นาทีแรกแล้วเดินออกจากโรงไปเลย ทั้งที่ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ผมว่าเรื่องราวมันยังมีความลึกอีกชั้นหนึ่งซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ เหมือนจะมีจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพนี้สมบูรณ์
ใช่เลยค่ะ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย และอาจจะสำคัญที่สุดคือบริบทของเวลา เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ทั้งการมอบเงิน ทั้งการเตรียมเปิดสะพาน มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ
ครับ
นั่นคือการเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสปปลาวและไทยค่ะ
โอเคครับ การเชื่อมโยงกับวาระ 75 ปี มันก็ดูสมเหตุสมผลดี แต่ถ้าจะให้ผมลองมองอีกมุมนะ มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญหรือเปล่าครับ คือน้ำท่วมมันเกิดพอดีกับช่วงใกล้จะเปิดสะพาน ซึ่งก็ดันมาอยู่ในปีที่ครบรอบ 75 ปีพอดี นักการทูตก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองไปตามปกติ มันจำเป็นต้องมีความหมายลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือสิ่งที่แยกการวิเคราะห์แบบผิวเผิน ออกจากการมองให้เห็นภาพรวม ในทางการทูตบริบทคือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญได้ถ้ามันเกิดขึ้นแค่เหตุการณ์เดียว แต่พอเรามีทั้งการช่วยเหลือยามวิกฤต ซึ่งก็คือเงินบริจาค และการร่วมสร้างอนาคตก็คือสะพาน เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันภายใต้ร่มของการเฉลิมฉลอง 75 ปี
ครับ
มันเปลี่ยนสถานะจากความบังเอิญกลายเป็นการออกแบบทันทีค่ะ
ช่วยขยายความคำว่าการออกแบบหน่อยครับ
วาระครบรอบ 75 ปีนี้ทำหน้าที่เหมือนกับกรอบรูปที่สวยงามค่ะ มันรวบเอาเหตุการณ์ต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็มอบความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้
อ๋อ
มันยกระดับการบริจาคเงินจากการเป็นแค่ข่าวหนึ่ง ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และยกระดับการเปิดสะพานจากการเป็นแค่โครงการโครงสร้างพื้นฐาน ให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคตในวาระ 75 ปี
ครับผม
มันทำให้ถ้อยคำสวยๆที่เรามักได้ยินในทางการทูตอย่างความสัมพันธ์ชั้นพี่น้อง หรือความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่อยู่ในเอกสารฉบับนี้ มันดูมีน้ำหนักและมีความจริงใจขึ้นมาทันที เพราะมันไม่ได้มีแค่คำพูด แต่มีการกระทำที่ทรงพลังสองอย่างมาประกอบกันในจังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ มันคือการทำให้ทุกอย่างมีความหมายเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องราวเดียวที่ทรงพลัง ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีการแสดงน้ำใจมาแบบนี้ ฝั่งไทยก็ต้องมีการตอบรับที่ดีกลับไป ในเอกสารก็ระบุไว้ว่า ทางอุปทูตไทยได้แสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ และยืนยันว่าจะนำเงินช่วยเหลือไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
การตอบรับแบบนี้สำคัญมากนะคะ มันอาจจะดูเป็นไปตามพิธีการแต่จริง ๆ แล้วมันคือการปิดวงจรของการสื่อสารทางการทูตอย่างสมบูรณ์
ปิดวงจร
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ เหมือนเพื่อนให้ของขวัญเรา เราบอกแค่ขอบคุณก็ถือว่าจบ แต่ถ้าอีกไม่กี่วันเราส่งข้อความไปบอกเพื่อนว่าให้ของที่ให้มาเราได้ใช้แล้วนะ มันดีมากเลยขอบคุณอีกครั้ง ความรู้สึกของคนให้มันจะดีกว่าเดิมหลายเท่าเลยใช่ไหมคะ
จริงด้วยครับ มันทำให้คนให้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปมันมีคุณค่าจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ ในทางการทูตก็เหมือนกัน การที่ไทยตอบรับและให้คำมั่นว่าจะนำเงินไปใช้อย่างดีที่สุด มันคือการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันทำให้ความรู้สึกดีๆ มันดำเนินต่อไปได้ และปูทางสำหรับความร่วมมือในอนาคต
ครับ พอเราไล่เรียงเรื่องราวมาทั้งหมดแบบนี้ มันน่าทึ่งมากเลยนะ เราเริ่มต้นจากข่าวการบริจาคเงิน 200,000 ดอลลาร์ แต่พอเจาะลึกลงไปในเอกสารฉบับนี้ เรากลับค้นพบเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซ้อนกันอยู่หลายมิติ ทั้งการช่วยเหลือกันในยามยาก การสื่อสารระดับสูงที่ตอกย้ำความผูกพัน โครงการแห่งอนาคตที่จับต้องได้อย่างสะพานมิตรภาพ
อืม
และทั้งหมดนี้ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันภายใต้กรอบของการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 75 ปี มันคือการเล่าเรื่องที่เหนือชั้นมากๆ
มันแสดงให้เห็นเลยค่ะว่า เหตุการณ์ทางการทูตแค่เหตุการณ์เดียว สามารถบอกเล่าเรื่องราวที่ใหญ่กว่าตัวมันเองได้มหาศาล มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น แต่มันเป็นการแสดงออกของความสัมพันธ์ที่ถูกบ่มเพาะมายาวนาน และในขณะเดียวกัน ก็เป็นภาพสะท้อนของทิศทางที่ทั้งสองประเทศ อยากจะเดินไปข้างหน้าร่วมกันด้วย
เป็นการเจาะลึกที่เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับข่าวที่เราอาจจะเคยอ่านผ่านๆไปจริง ๆ ครับ
และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราขบคิดต่อนะคะ ในเอกสารระบุชัดเจนว่าสะพานแห่งที่ 5 นี้ จะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
นี่คือวิสัยทัศน์สำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเรามองไปไกลกว่านั้นล่ะคะคำถามที่น่าสนใจก็คือ ในอีก 25 ปีข้างหน้า เมื่อความสัมพันธ์ของสองชาติก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 1 หรือ 100 ปีเต็ม อะไรจะเป็นโครงการเชิงสัญลักษณ์ชิ้นต่อไป
อืม
มันจะยังคงเป็นสะพานคอนกรีตที่จับต้องได้อีกแห่งหนึ่ง หรือมันอาจจะเป็นความร่วมมือในมิติอื่นที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้ อาจจะเป็นสะพานดิจิทัลที่เป็นโครงข่าย 5G ไร้รอยต่อ หรือสะพานสีเขียวที่เป็นโครงการฟื้นฟูระบบนิเวศลุ่มแม่น้ำโขงร่วมกันครั้งประวัติศาสตร์ หรืออาจจะเป็นสะพานทางวัฒนธรรมที่ทำให้คนรุ่นใหม่ของทั้งสองฝั่ง เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น
น่าคิดมากครับ
ก็น่าคิดนะคะว่าอีก 25 ปีข้างหน้า สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของพวกเขาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร